ไม่รู้ว่ามันโดนยาหรือว่า โดนเขาตีมาหรือเปล่า มันลากตัวเองมาเนี่ยมีแต่โคลนเลยครับ หายไปเกือบ3 เดือนไม่มาบ้าน ไอ้แดงเนี่ย มันนอนอยู่ใต้รถอีก ไม่รู้โดนยาเบื่อเขาหรือว่ามันโดนเขาตีมา แดง ลุกขึ้น เหมือนมันง่วงนอนมันนอนนะ ไอเราจะดูก็ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ใต้รถเดี๋ยวก็เหยียบมันอีก นอนร้องมันร้องใต้รถทั้งคืนเลย จนลุกมาดูมันเมื่อคืนนะครับไอเรา ตี 3ตี 4มั้งตี 4ก็เสียงมันคุ้นๆเหมือนเสียงไอ้แดง มันก็มาจริงๆเนี่ย ไปโดนอะไรมาได้เนี่ยหายไปเกือบ3 เดือนนะครับ บัตรตูลัง <coughs> โมก็โมชื่อโม ปีหน้าอย่างหน้าเต้โมไปสระหน้าเต้ นี่ เมื่อตาพอกหลังปืนโคลนสักปากกิ้วไว้โมทานี่ บับปากกิ้วไว้ก็ปากทนำกี่เด้งโม บะจะเอิงบะอุย คลากำเดงเต้น สู้โมลังดาวปเตีย บาป เดี๋ยวไปดูมันก่อน แดง มานี่ ลุกได้ไหม มันคลานมานะครับมันคลานมา คลานมาจนถึงบ้านไม่รู้มาจากที่ไหนเนี่ย มีแต่ ดินเต็มตัวเลยเนี่ย มีแต่โคลนเต็ม เริ่มหมดแล้วโคลนเนี่ย มาเมื่อวาน ตอนเที่ยงๆนะครับ ผมก็ไม่อยู่บ้านด้วยทีนี้แม่บอกว่าไอ้แดงมันมาแล้ว เมื่อคืนก็มันร้องเนี่ยมันนอนใต้รถ หลังห้องผมเนี่ยตรงเนี้ย หลังห้องเนี่ย มันนอนก็ ร้องทั้งคืนสงสัยมันลุกไม่ได้อะมันตัวมันแข็งเนี่ย มืออีกข้างเดี๋ยวไปดูมือก่อน เหมือนมัน มีปัญหาเรื่องมือหรือเปล่า มันก็นอนทับมือตัวเองอีกข้างหนึ่ง น่าจะมือนั้นแหละที่มันเจ็บ ใส่โดนเขาตีหักมาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะจับมันออกมาดูดิ ว่า เป็นอะไรยังไง เนี่ยส่วน ที่ไอ้แดงมันหายไปเกือบ3 เดือนนะ เนี่ยหมาตัวนี้มันมาอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยมันมาอยู่เองนะครับ เนี่ยไปแล้วนั่นเมื่อกี้ คือมันเดินคุณเองจะได้หมาจรอ่ะมันมาอยู่ที่บ้านเองก็เลยให้ข้าวมัน มันก็เลยอยู่นี่เลย แล้วไอ้แดงมันก็เนี่ยไอ้แดง มันก็หายไปเกือบ3 เดือนอ่ะ แล้วพอมาเนี่ยก็ ไม่สบาย หรือว่าตายแล้ว ไปโดนเขาตีมาอะไรยังไงหรอเนี่ย ไปดูเหมือน มันร้องทั้งคืนนะมันไม่นอนอ่ะมันเหมือนมันเจ็บอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาดูมัน เนี่ยสงสัยมันง่วงแล้วเนี่ย หลับแล้ว แดง อ่ะแดง แดง ง่วงนอนเหรอ อ่ะนอนไปนอนไป นอนเอาแรงก่อนเอา เดี๋ยวเอาน้ำมาไว้ให้ เอากับข้าวมาไว้ให้มันกินก่อน ดีกว่าต้องให้มันนอนอย่างเงี้ยก่อน เดี๋ยวคลุกข้าวใส่รางจืดให้มันกินดู เผื่อมันโดนยาเบื่อเขานะ